สวัสดีค่ะทุกคน นี่คือหน้าตาของผักลูกผักหวาน เป็นครั้งแรกเลยนะที่สั่งมากิน คืออยากกินมาก เห็น พวกยูทูบเบอร์ที่เขาแบบ อชอบกินโชว์อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบอยากลอง เป็นคนที่ชอบกินผักนะคะ เราเป็นคนที่ชอบกินผักมากๆ ผักอะไรแปลกๆก็สรรหาสั่งมากินก็คือกินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ทิ้ง <laughs> ก็คือก็ก็ยังไม่มีผักอันไหนที่ว่าเรากินไม่ได้นะ ก็กินได้ทุกอย่าง ยกเว้นก็คือว่ายกเว้นเป็นผัก ผักประเภทว่าผักชีลาว ผักแพ้วหรือผักไผ่อะไรอย่างเงี้ยที่เขาเรียกกันนะ ตามคนอีสานเขาเรียกกัน เราก็แบบนั้นจะไม่กินเพราะว่าเรารับกลิ่นมันไม่ได้ นี่ค่ะเด็ดมาก็ได้เยอะก็อันนี้ก็เดี๋ยวจะมาผ่า วันนี้จะทำเป็นสองเมนูคือจะผัดน้ำมันหอยและก็จะลวก เป็นตัวนางเอกของเรา เราก็จะผ่า อันนี้ผ่าผ่าเพื่อที่จะเอามาผัดน้ำมันหอย <coughs> ก็เป็นการที่ว่าทำ YouTube ครั้งแรก ตัดต่อคลิปเองครั้งแรกก็คือเรียวๆเลยเนาะ มันก็จะแบบว่าอาจจะ อาจจะยังดูไม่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 ค่อยน่าดู ไม่ค่อยน่าสนใจ ไม่สวยงามเท่าไหร่ อันนี้เราก็โอเคประมาณนี้ ตอนแรกใช่ไหมก็จะแคะเม็ดออกเพราะว่าไม่รู้คิดว่าเม็ดมันจะฝาดจะอะไร แต่พอสักพักเออมาลองชิมดู
หืม หวาน
มันหวานมากค่ะ
อืมถ้าชิมแบบ
หวานหวานจริงๆก็คือแบบ
อันนี้มีเม็ด
เม็ดก็ไม่ฝาดนะ ก็หวานหวานมาก
อืม
เม็ดก็หวาน
อร่อยมากอืมแต่ออกหวานมาก ไม่ต้องแกะเม็ดออก
ก็ยังตัดต่อยังทำไม่ไม่
ไม่ต้องแกะ ไม่ต้องแกะเม็ดออกเลยจ้ะ
ไม่ค่อยเป็นเนาะยังยังไม่มืออาชีพ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ฟังนะ
ก็เดี๋ยวจะ
อือหือ แบบ
พัฒนาไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้
กรอบหวานหวานมาก หวานมากๆ ไม่ต้องแกะเม็ดออก
ก็มาค่ะมาถึงการทำอันนี้เราก็มีเสริมขึ้นมาเป็นชะอมไข่ทอด <coughs> ไม่ค่อยสบายนิดหน่อยด้วย ก็ยังอยากจะมาพากเนาะ มาค่ะ ต่อต่อแวะไปไอมา ก็เป็นชะอมไข่ทอด แล้วก็ตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อน ก็เดี๋ยวมาทอด อันนี้ก็ชอบกินเวลากินกับน้ำพริก วันนี้ก็จะเป็นอาหารในแนวแบบว่าเรียบง่ายบ้านๆ นี่ค่ะ เป็นคนที่ตั้ง ตั้ง ตั้งกระทะแบบร้อนมากเลย จนแบบมีควันขึ้นมาหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะเป็นคนที่ชอบแบบว่าทานชะอมไข่ทอดแบบกรอบๆ ชอบ ชอบทานแบบนี้ อันนี้ก็มาทำให้ดูคือแบบ อ่ะ ชะอมไอ้นี่ละได้ละ เอาขึ้นมาสะเด็ดน้ำมัน มาทำให้ดูคือแบบว่า ก็ ก็ทำในแบบของเรานะ ใน ในรสชาติของเราเอง เราก็อยากมาทำให้เห็น อันนี้เป็นปลา ปลาเค็มของทางบ้านที่ทำเอง เป็นปลาธรรมชาตินะคะ เพราะบ้านอยู่ติดคลอง อันนี้มันก็สะเด็ดน้ำมันดี เราก็เอามาตัด ตัด ตัด แต่งสักหน่อยนิดนึง ก็นี่จัดใส่จาน แล้วก็เดี๋ยวตัดอีกนิดนึง เออ ให้มันกินง่ายๆเนาะ ให้มันขาด ก็ทำไว้รอคุณสามีด้วย นี่ก็ทอดปลาเค็มไปด้วย เป็นปลาเค็มธรรมชาติที่บ้านทำอร่อยมาก แต่ว่าจะไม่ได้มีกินตลอดนะคะ จะมีกินแค่เป็นช่วงฤดูกาล เราก็เอามาแช่ฟิตไว้ มันก็เลยทำให้กินได้นาน เพราะว่าเราอยู่กรุงเทพเนาะ มาทำงานก็ อันนี้น้ำมันเราก็เทใส่โหลลงไป ก็มาตั้งน้ำมัน เตรียมผัดนางเอกของเราเลยจ้า บางทีการพากย์ก็ยังแบบ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ ก็ขอโทษขออภัย ผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังด้วยนะคะ บางทีอาจทำอะไรไปที่แบบไม่ ไม่ ไม่ดี คำพูดไม่ดี ก็ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ นี่เลยจ้า ตัวนางเอกของเราก็เติมน้ำไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวมาผัด <coughs> อืม อันนี้ก็เอาปลาใส่จานก่อน ระหว่างที่ว่าเรารอให้กระทะมันร้อนมันน้ำมันเดือดอะไรอย่างเงี้ย ก็ใส่น้ำปลาปรุงรส ปรุงรสก็ปรุงตามใจชอบของเราเลย ปรุงในแบบของเราเลย นาก็จะปรุงในแบบของนาก็คือน้ำปลา น้ำตาล ผงชูรส น้ำมันหอย อะไรอย่างนี้ก็เติม นี่ก็เติมน้ำ เติมน้ำเข้าไปอีก <coughs> ก็ไม่สบายด้วย แล้วก็มาพากด้วย ก็อยากไอตลอดเลย ก็เสร็จแล้วก็ อ่ะ โอเคได้ที่แล้ว เราก็จะผัดนานหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่เรากินแล้วเราไม่รู้ว่าต้องทำให้สุกขนาดไหน อันนี้ก็มาเอาระหว่างที่รอน้ำเดือด เพื่อที่จะเอาลูกหวานมาต้ม เออ ลูกผักหวานมาต้ม เราก็น้ำปลาเทใส่ขวดไปก่อน ก็นี่น้ำก็เริ่มผุดๆเป็นเม็ดๆขึ้นมา เราก็เอาผักหวานใส่ ใส่ไปสามกำมือ ตอนนี้ยังอยู่ในตู้เย็นเยอะแยะเลยค่ะ เพราะว่าแฟนไม่ค่อยกินด้วย แฟนเป็นคนไม่ค่อยกินผัก ส่วนเรากินคนเดียว ทีนี้ก็แบบ เออ กินนานหน่อย ไม่เป็นไร ของอยู่ในตู้เย็นเนาะ นี่จ้ะ เราก็จะใส่น้ำมันลงไปหน่อย ใส่เกลือ ใส่น้ำมันลงไปหน่อย ก็ต้มนานหน่อยละค่ะ เพราะว่าครั้งแรกก็ไม่รู้ว่า ไม่รู้แหละเนาะว่ามันนานแค่ไหน อันนี้ก็มาล้างผักสด เพื่อที่เดี๋ยวจะเอาไปเรียงใส่จาน นี่จ้ะ มาจัดใส่จานกัน เอาผักสดมาจัดใส่จาน ระหว่างที่รอผักหวานสุก อ่า ลูกผักหวานสุก นี่จ้ะ น้ำก็เดือดมาก <coughs> อันนี้คือลืมไปแล้วนะว่าทำอะไรอยู่ ไม่รู้ไปหยิบอะไรในตู้เย็น อ๋อ ๆ ไปหยิบน้ำแข็ง ใช่ จำได้ ไปหยิบน้ำแข็งเนี่ย เอามาน็อกน้ำเย็น ก็เอาขึ้นน็อกน้ำเย็น อันนี้ก็มาต่อกันด้วยมาทำน้ำพริกจ้ะ ก็มาหาพริกในตู้เย็นกัน ใช้พริกสองอย่างแล้วแต่เลยนะว่าใครจะใช้แบบไหนอะไรยังไงก็เราก็มาตำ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  ก็คือตำพริกให้ละเอียดอะไรก็เดี๋ยวเอาเครื่องปรุง เอาเครื่องปรุงมา ก็ใส่เครื่องปรุงตามใจชอบเหมือนกันนะคะ แล้วแต่เลยว่าบ้านไหนจะทำยังไง ปรุงยังไงรสชาติ เราเป็นคนชอบเปรี้ยวก็จะใส่มะนาวสองลูก ลูกก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ ลูกน้อยๆ มะนาวก็พันปีได้แล้วมั้ง ซื้อมาจากเขียวๆกลายเป็นเหลืองคาตู้เลยค่ะ ก็นี่ก็คือเป็นคลิปที่ทำเมื่อวานนี้ ที่ทำ ทำเมื่อวานนี้แล้วพอดีไม่สบายก็ไม่มีเวลาเอาลงทำงานด้วย พอดีวันนี้ก็หยุดเนาะ <coughs> วันนี้ว่าจะไปหาหมออีก เดี๋ยวจะไปคลินิกตอนเย็น ก็เรียบร้อยแล้ว ตำเรียบร้อยก็เอาน้ำล้างครกหน่อย ก็น้ำล้างครกเราก็เอามาเทใส่ถ้วยน้ำพริกเนี่ยแหละค่ะ อันนี้ผักหวานลูกผักหวานที่เราน็อกน้ำเย็นไว้ก็เอามาขึ้นสะเด็ดน้ำ เพื่อที่จะไปเทใส่จาน เทใส่จานก็ ทีที่เทใส่จานแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นแล้วก็รอสามีกลับมา อ่า นี่ค่ะ หน้าตากับข้าวของเราวันนี้ก็เป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ง่ายๆ ก็เปลี่ยนลุค เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปทำงาน เดี๋ยวจะต้องไปเข้างาน ก่อนกิน ก็กินข้าวก่อน ก่อนเข้างาน ก็จะดู จะดูผิดจากตอนทำกับข้าวเลยนะคะ ตอนทำกับข้าวก็จะไม่ค่อยให้เห็นเท่าไหร่ เพราะว่าไม่สวย <laughs> ตอนนี้ก็ อืม ก็สวยขึ้นมานิดนึงเนาะ แต่งแล้ว แต่งแล้วก็สวยขึ้นมานิดนึง ก็มากินข้าวกันเลย ก็เดี๋ยวจะชิม อ่า ระหว่างที่กำลังจะกินใช่ไหม สามีก็ชวนคุย นางก็ถาม ถาม ถามธุระอะไรอย่างนี้เนี่ยแหละ ก็คือแบบ อืม นึกในใจอัดคลิปอยู่นะ มาชวนคุยอะไรตอนนี้จะไม่ตอบก็ไม่ได้ ก็ต้องตอบ ก็จะดูหน้าเซ็งๆนิดนึง ทำไมต้องมาถามตอนอัดคลิป เป็นอะไรที่เบื่อมากเลย คุณสามีเวลาเรา เราทำอัดคลิปหรือทำอะไรก็แล้วแต่ ที่แบบว่ากำลัง กำลังทำอยู่อะ ชอบคุยชวนคุยแบบนั้น ตอนที่เราไม่ทำอะไรนะ มีของใครเป็นบ้าง ตอนที่แบบว่าไม่ทำอะไรนะ ไม่ชวนคุยไม่อะไร พอเห็นเราทำนู่นทำนี่ เอาละชวนคุยละ อัดคลิปเอ่ยอะไรเอ่ย เอาละมาชวนเราคุยแล้ว คือแบบ ทำไม ทำไม อ่า อันนี้เราก็จะชิมอันแบบผัดก่อน ผัดน้ำมันหอย ก็ อืม อร่อย ก็ทำเอง กินเอง ชมเองเนาะ นักเลงพอ <laughs> อันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมากินแบบต้มดูบ้าง มาชิมแบบต้ม แบบต้ม ต้มหรือลวก บางบ้านเรียกลวกนะ บ้านเราเรียกต้ม ขนาดนั้นเราเรียกต้ม ก็ ก็แบบต้มก็อร่อย ก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่ง ก็จะออกไม่หวาน ไม่หวานเท่ากับที่เราเอาไปผัด เพราะต้มเหมือนเหมือน มันเหมือนว่า แบบต้มมันเหมือนว่าความหวานมันลดลงไป แต่ก็ยังมีความอร่อยและกรอบ อร่อย อร่อยมากเลยค่ะ ก็โอเค เดี๋ยวรีบกินข้าว เพราะเดี๋ยวต้องไปทำงาน เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อน บ๊ายบาย